ก็คือว่าไม่มั่นใจอ่ะเออว่าใส่ชุดแล้วมันเป็นยังไงบ้างก็เลยถามแม่ว่าแม่ ใส่ชุดนี้แล้วมันสวยไหม
อืม
เออแม่บอกสวยนะสวย เออน้องตอบว่ายังไงลองชมครับ
แม่หนูใส่ชุดนี้เป็นยังไง
ใส่ชุดนี้ก็สวย
มันก็ธรรมดานะธรรมดา ธรรมดา
มันสวย
ธรรมดาไหม
ดูสิ ดูจิกตา ดูสีปากเธอสิ จะธรรมดาได้ยังไง ชุดก็สีชมพู ปากก็สีชมพู
ธรรมดา
มันธรรมดาเหรอ จริงๆเหรอ
จริงๆ
อ่า แต่แต่ไม่ว่ามันสวยมากเลยนะ
อืม
ตัวแม่ตัวมัมมาครบอะเนาะ
ใช
โอ้โหจริตจะก้านเป็นไง
่ น่าเอ็นดูค่ะ
ดูสิดูสิ โอ้โหดูอืมมัน
แล้วเป็นจริตแบบธรรมชาติดีไง
เอ
น่ารัก
อเออเนอะน้องน้องตอบว่าอะไรนะมิวเมื่อกี้
<chuckles> ธรรมดา
ตาดูสีปากเธอสิจะธรรมดาได้ยังไง
เอ้ยกล้องกล้องจับหน้าน้องมิ้วหน่อยนะ ไหนผมขอส่งเข้าประกวดอะเอามา
ชุดก็สีชมพูปากก็สี
มามามา
สู้ไม่ได้
อ่าไหนไหนมิ้วตอบสิ
ธรรมดา
ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ตอนกล้องยังไม่จับมาคุณเล่นหน้าเล่นตา
แต่มิ้วก็จะเป็นเหมือนน้องค่ะเวลาไปไหนแล้วก็แบบคนพอจะจำเราได้ใช่
แต่ไม่ว่ามันสวยมากเลยนะ
เออเออ
ป่ะคะคนก็จะอุ๊ย เป็นดาราหรือเปล่านักแสดงหรือเปล่า
เออเออ
ผู้ประกาศอะไรเงี้ย มิ้วก็จะบอกว่าเปล่าไม่ใช่ค่ะ
เออ
แค่สวยเฉย
ใส่ชุดนี้ก็สวย
เอ้ย
ๆ ไม่ใช่ดาราค่ะสวยเฉยๆโอ้โห
เหรอเฮ้ยกล้องกล้องจับหน้าแคบแล้ว
ไกลมากเลยอะ
ไหนไหนธรรมดาสิ
สวย
มันธรรมดาหน่อยสิ
สู้ไม่ได้
ดูสิดูจิกตาดูสีปาก
มาแล้วห้าสี่สามสอง
มันธรรมดา
เธอสิ จะธรรมดาได้ยังไง ชุดก็สีชมพู ปากก็สีชมพู
สวยเป็นปกติ
เนี่ยคนไม่ค่อยรู้นะ
<chuckles>
มันธรรมดาเหรอ
คุณเป็นคนที่แบบยุขึ้นเหมือนกันนะเอ
ใช่ค่ะ
อ
ก็ถ้าเกิดวันไหนพี่ก๊อฟมาแล้วจะแบบอย่างนี้เลยค่ะ ต้องเตรียมตัวเลยค่ะว่าจะต้องเสียลุคแน่นอน เสียภาพลักษณ์ดิฉันแน่นอน
เอาเหรอ ตกลงเป็นเพราะผมเหรอ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เอาไหนคุณดูไปเท่าไหร่ สามจุดหก ล้านวิวโอ้โห